ครับสวัสดีครับหายามกับหนูครับ ดักไว้ มันเย็นนี่ครับ คืนนี้มายามอยู่พี่น้อง หนูเล็กเข้าบ่วงดีด เลยมายาม มีบ่วงดีดอยู่ครับ ดักไว้ใหม่ครับ ดักไว้กลับไว้หกหลังแล้วก็ บ่วงดีดอีก เก้าหลังครับ มีหนูอยู่พี่น้อง ไม่ออกครับ เมื่อวานก็ดักได้ตัวหนึ่ง หนูไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกจากรูพี่น้อง รู เดี๋ยวจะเป็นหนูครัวพี่น้อง นี่ครับ ดูครับ ตอนนี้วิ่งมา อันนี้ชนอยู่หนูเล็กชนอยู่ ว่าหนูเล็กจะออกมาครับ หนูซิงเล็กจะออกมา อืม กลับอะไรมันอยู่นี่น้อง โอ้หนูหลุดนี่ โอ้โหรอยหนูหลุดนี่น้อง รอยหนูหลุดหรือแมวเอาหนูไปกินแล้ว โอ้โห ดู พอจะได้มาหลุดซะอีกมีน้องเอ้ย เอาโคตรยากครับหนูครัว อืม หนูไม่ออกห่างรูครับ พอวางหน้ารูก็ไม่ได้อีกครับโกยคุย โกยดินถมครับ เลยต้องเป็นต้องวางห่างรูครับ ไม่ดักหน้ารูเลย โอ้ลั่นอยู่เนาะ ดีดอยู่ครับแต่ไม่ติด ดักหน้ารู มันอยู่อยู่เนาะ หนูซิงออกมากวนก่อนครับ อันนี้ก็ดีด ไม่ติด หนูซิงเยอะเกิน น้องนี่ก็รอยชนอยู่เนาะ หลังนี้ไม่ผ่านไม่มา อันนี้ดีดแต่ไม่ติด อืม ไม่ดีด ไฟฟ้าหมดเลยพี่น้อง สอง สี่ สอง สี่หกแปดเก้า บ่วงครบแล้วครับ กลับแล้วสองหลัง ลุ้น สองหลังสุดท้าย ครับ หลังรองสุดท้ายนี่ผมเห็น หนูกระโดดอยู่ในป่า หัวเทนาครับผมเลยดักมาครับ ข้าวอ่อยอ่อยอ่อย ดูที่มีตัวไหม โอ้มีมีมีพี่น้อง ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตครับ อืม โดนจริงพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ ผมเดินมาเห็นกระโดดอยู่ครับผมเลยวางไว้นี่ครับ ข้าวอ่อยไว้ มาเห็นกระโดดปุ๊บนี่ นี่มีรูครับ โดนขาพี่น้อง ดูหลังสุดท้ายพี่น้อง โหเกือบฟาวพี่น้อง หลังนี้ก็ได้ไปแล้วครับเมื่อวาน ดูหลังสุดท้ายดักไว้คนเก่า มีตัวไหม เฮ้ยโดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกันนะพี่น้อง โดนอีกแล้วพี่น้องโดนขาอีกแล้ว ตัวเครื่องอยู่ครับ โดนโดนโดน โอ้ได้สองตัวเลยโดนขาสองหลังสุดท้ายพอดีเลยพี่น้อง เอาละครับ โอ้ก็จะกินเหี้ยวแล้วพี่น้อง ประมาณสองหลังสุดท้ายครับ เห็นไหมพี่น้อง โดนขาครับ สองหลังท้ายครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ โอเคครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับ กับ กับหกหลังครับมีสี่ติดหนูไปสอง นี่เก้าหลังครับลงดีครับนี่หนูเล็กครับ อี ผมมันยาวอยู่เมื่อคืนนี้ครับสามทุ่มครับพอดีดดีดดีดเบิกวงดีไปเลยครับผม ยังใหม่ก็ไม่ดีดไม่ไม่ติดครับ วันนี้สวัสดีครับ